ดูว่านี่นะ ว่าประชาชนเนี่ยยึดรถถังมาได้เนี่ยนะคะถ้าหากว่ารัฐบาลยังไม่ยอมเสียสละอำนาจเนี่ย มาเลือกแล้วมาให้มีการยุบสภาเลือกตั้งกันใหม่เนี่ย เลือดจะนองอีกเยอะ นะคะ เลือดจะนองอีกเยอะ ชีวิตและเลือดเนื้อของคนไทยด้วยกันเอง จะ นองแผ่นดินกันอีก มันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้ ทำมาเอามาปราบปรามประชาชนจริงๆนะเนี่ยถ้าเกิด
นะเนี่ยต้องมีไว้สนามรบอ่ะนี่มันสนามรบเลยเนี่ย
ใช่ มันเปลี่ยนกรุงเทพเป็นสนามรบได้ยังไง
ไม่น่าแล้ว
กรุงเทพเป็นสนามรบได้ยังไงเนี่ย นะ อับอายขายหน้า ประเทศต่างๆมากเลยว่าที่รัฐบาล อภิสิทธิ์รัฐบาลอภิสิทธิ์เอาอาวุธสงครามเปลี่ยน กรุงเทพให้เป็นสนามรบเอาอาวุธสงครามเข้ามาใช้มาข่มขู่ประชาชนแล้วถ้าเกิดมันยิงขึ้นมาจะทำไงเนี่ยใช่ไหมท่าน ใช่ไหม
แม้ฟื้นตื่นขึ้นดู วิญญาณปู่คงเศร้าใจ เมื่อแผ่นดินราที่ปกปักไว้กลับกลายต้องแตกแยกกัน
ไทยเคยอยู่ด้วยน้ำใจ ไทยเคยอยู่ด้วยสัมพันธ์
เลือดเราก็มีสีเดียวเท่านั้นเอาชนะกันทำไม
วันนี้เธอไรชาติไทยอยู่ แล้วเราจะอยู่ตรงไหน ศัตรูคงเกลื่อนชาติเราง่ายได้จะมีใครที่ไหนยำเกรง
ยามศึกเรารบ ยามสงบเราไม่รบกันเองแพ้ชนะกันเลือดไทยละเลงเราจะร้องเพลงชาติ
แม้ฟื้นตื่นขึ้นดู วิญญาณปู่คงเศร้าใจ เมื่อแผ่นดินราที่ปกปักไว้กลับกลายต้องแตกแยกกัน
ไทยเคยอยู่ด้วยน้ำใจ ไทยเคยอยู่ด้วยสัมพันธ์
เลือดเราก็มีสีเดียวเท่านั้นเอาชนะกันทำไม
วันนี้เธอไรชาติไทยอยู่ แล้วเราจะอยู่ตรงไหน ศัตรู คงเคลื่อนชาติเราง่ายได้จะมีใครที่ไหนยำเกรง
ยามศึกเรารบ ยามสงบเราไม่รบกันเอง
แพ้ชนะกันเลือดไทยละเลงเราจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง